สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับด้านหลังของผมนะครับจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัว All New Triton นะครับจะเป็นตัว Athlete นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวนี้พิเศษยังไงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์204แรงม้านะครับเป็น Two Stage นะครับ Turbo Charger นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ 1,125,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นนะครับให้ลูกค้านะครับรับส่วนลดสูงสุดนะครับ 100,000 บาทนะครับหรือนะครับ เลือกแบบดาวแบบสบายๆนะครับ 19,900 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ชุดแต่งมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่าคันนี้เนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ 19,900 บาทเนี่ยที่ผมบอกไปนะครับได้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ Athlete เนี่ยเขาจะมีชุดแต่งกันชนหน้าของเขามาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะแต่งเพิ่มก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันก็สวยรับกับตัว กันชนด้านหน้าอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราทำเพิ่มนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสกู๊ปฝากระโปรงนะครับแล้วก็ตัวอักษร Mitsubishi นะครับสกู๊ปเลือกแบบได้เลือกสีได้นะครับตัวอักษรเลือกสีได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราทำแค่นี้หล่อแล้วนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับสิ่งที่เราอัปเกรดเพิ่มลงไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อออฟโรดนะครับขนาด18นิ้วนะครับยางก็จะเป็น265/60นะครับ R18 นะครับลายล้อ แบบยางนะครับมีให้ลูกค้าเลือกเหมือนเดิมครับเลือกได้หลากหลายมากๆนะครับชอบแนวไหนสไตล์ไหนนะครับแจ้งเราได้เลยหรือลูกค้ามีแม็กที่ เล็งไว้ในใจนะครับส่งรูปมาครับเดี๋ยวผมทำราคาให้นะครับ นอกจากล้อแล้วนะครับสิ่งที่เราอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนตัวด้านข้างครับก็จะมีสติกเกอร์ครับ ถ้าชอบแบบ ออฟโรดแบบมีลวดลายด้านข้างนะครับเราก็จัดให้หรือจะเอาเป็นเรียบๆก็ได้นะครับแล้วในส่วนสติกเกอร์ก็เปลี่ยนเป็นชุดแต่งอย่างอื่นได้นะครับ การกระแทกด้านข้างครับ สำคัญนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะดูลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบเพราะว่าอาจจะรกไปแต่ว่า ถ้าเราเปลี่ยนล้อนะครับตัวแผงกันกระแทกตัวนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ body ด้านข้างเนี่ย ยื่นออกมารับกับตัวล้อที่เราใส่ลงไปนะครับสวยขึ้นหล่อขึ้นบึกบึนขึ้นแน่นอนนะครับเบ้ารองมือกันสาดอุปกรณ์พื้นฐานอยู่แล้วครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ มีให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับมันจะได้รับกับตัวซุ้มล้อที่มาจากโรงงาน styling bar เดิมๆครับมาอยู่แล้วนะฮะในส่วนของ Athlete เนี่ยนะครับโปรโมชั่นนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปครับ ส่วนลด 100,000 นะครับหรือนะครับเลือกเป็นแคมเปญดาวต่ำนะครับอยู่ที่ 19,900 บาทเท่านั้นนะครับ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากทราบค่างวดนะครับอยากทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมอื่นๆนะครับแจ้งเราได้เลยนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับอยากจะรู้แคมเปญไหนอยากจะดาวประมาณเท่าไหร่นะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับกดเข้ามาได้เลยครับเข้าไลน์ส่วนตัวผมเลยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรานำเสนอตัวท็อปสุดของตัว4ประตูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถรุ่นไหนนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับสั้นๆนะครับกระชับแต่ได้ใจความ ทักมาได้เลยครับยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.